สวัสดีทุกคน วันนี้ดิฉันจะมาเรื่อง เอ้ย มาเล่าเรื่องที่น่าอายที่สุด มันมีอยู่สองเรื่องนะจ๊ะ คือบอกเลยมันโคตรน่าอายมาก ขอเล่าเรื่องแรกก่อนนะกันนะจ๊ะ ถ้าใครพร้อมฟังก็ไปดูกันเลย กดติดตามให้ด้วยเด้อ คือฉันก็มาโรงเรียนตามปกติแหละ ตอนนั้นฉันก็นั่งข้างสก๊อย พอถึงเวลากินข้าวปุ๊บ ไอตอนนั้นช่วง ป.1 ป.2 เนี่ยแหละ เท่าที่จำได้ คือตอนนั้นน่ะก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งกับคุณครูคนหนึ่งใช่ไหม คือตอนนั้นเขาตักข้าวด้วยกัน แล้วตอนนั้นน่ะฉันน่ะ มันมีแกงแล้วก็ข้าวแล้วก็ไอเนี่ยใช่ไหม ก็คืออะไรวะ ฝรั่งนั่นแหละ แล้วฉันน่ะนะคิดว่ารุ่นพี่คนนั้นเขายังไม่ตักฝรั่งให้ แล้วฉันก็แบบ โอ้ อะไรวะ ตอนแรกฉันก็แบบ ตอนนั้นฉันก็ไม่เป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดซะด้วย แล้วตอนนั้นฉันก็แบบเคลียร์ เออ เออ เอ๊ะ เอาใส่ฝรั่งมา ใส่ฝรั่งมา คือแบบ มันแบบ โอ้ my god เขาใส่มาให้แล้ว ฉันก็อายไปเลยสิจ๊ะ มัวรออะไร ต่อไปเรื่องที่สอง อันนี้โคตรน่าอายกว่า คือตอนนั้นครูเขาให้ทำรายงานกลุ่มเนี่ยแหละ แล้วตอนนั้นก็มีคนเรียกฉันใช่ปะ ว่า เฮ้ย ขนมปังแม่เอ็งมา แล้วตอนนั้นฉันก็แบบ รีบไปเลยดีกว่า เพราะตอนนั้นกระเป๋าฉันขาด ตอนแรกฉันคิดว่าแม่ฉันซื้อกระเป๋ามาให้ ฉันก็เลยรีบไปใช่ปะ พอรีบไปปุ๊บ พอคืออะไรรู้ปะ คือกระเป๋าอันนั้นน่ะ มันเป็นกระเป๋าลายสไปเดอร์แมนที่คุณครูเขาใช้กัน ที่เด็กอนุบาลเขาใช้กันน่ะ ฉันแบบโอ๊ยเขินมาก แล้วเพื่อนๆก็ล้อกันใหญ่เลย แล้วก็ต้องขอจบเรื่องนี้ไปก่อนนะ ใครอยากให้เราทำอะไรอีกก็เม้นต์มาได้เลย จบ